สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชม เข้าสู่ช่องทีมงานตอเพชรนะครับ วันนี้จะพามาดู หกล้อตีนโตครับของทีมงานเราเอง หกล้อดั้มยาง เก้าร้อย ครับ คันนี้เป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับ ปั๊มสาย สองร้อยสิบ ครับ ได้มาจากอู่ ปัญญาครับ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ คันนี้แต่งแบบจัดเต็มนะครับ หมวกนาซาแก้ม ล้อชุบ เจอกับ Cat คุณปู่ครับ สามสองศูนย์ วี สอง ยางเก้า ดูเต็มๆครับ ดูปึกๆดี คนขับน้องชายผมเองครับ วันนี้วันเสาร์ โรงเรียนปิด ก็มาขับรถครับ เป็นงานลอกที่นานะครับ ลอกนา ทีมงานเราจะมีแต่ยางเก้ายางพันเลยนะครับ ทีมงานของเรา เต็มแล้วครับ ท่อลั่นๆเลย คันนี้ ไปแล้วครับ ออกนิ่มๆ Cat คันนี้ยังนิ่มๆเลยครับ เมื่อปีที่แล้วคลิปแรกของเราที่ถ่ายลง Cat คันนี้ แหละครับที่ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมครับปกติดีครับทุกอย่างครับ เพียงแต่หัวเก๋ง หัวเก๋งบุบครับ เครื่องยังนิ่มๆเลยครับ ยังแรงใช้งานได้เหมือนเดิม ไฟฟ้าก็ยังใช้งานได้ปกติครับ ไฟฟ้ายังไม่ตัดครับคันนี้ คันนี้แอร์ธรรมชาตินะครับคันนี้ แอร์ธรรมชาติครับ ช่วงนี้อากาศเย็นด้วย ใช้แอร์ธรรมชาติไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในการทำคลิป ให้ได้ดูได้ชมกัน เหมือนวัยเด็กครับ ดูได้ทั้งวัน ออกห้างมาเลยทีเดียวคันนี้ เนี่ยครับ คันนี้เป็นยางแปดสองห้าครับ ข้อแตกต่างยางแปดสองห้ากับยางเก้าร้อยมันก็ เรื่องความสูงของยางครับ แล้วก็ หน้ากว้างของยางครับ นี่เลยครับ ทีมงานสายจวดครับยางเก้าครับ มันดูเต็มๆครับยางเก้า พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมืออื่นจะปิดงานมืออื่น เนี่ยครับยางเก้าของทีมงานเราครับคันนี้คันแรกครับ ที่ได้มาจากอู่ปัญญาเหมือนกันครับคันนี้ คันนี้สองร้อยสิบครับเครื่อง เจ โอ แปด เหมือนกันครับ มันจะดูเต็มๆกว่ากันครับ ล้อจะใหญ่กว่า หน้าสัมผัสจะเยอะกว่า ความสูงจะสูงกว่าครับ แต่ก็ถ้าไม่ซีเรียสก็แปดสองห้าก็วิ่งได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่หน้าบ่อบางบ่อ ร่องมันลึก ยางแปดสองห้าก็ดิ้นครับ ไปไม่ไหว เพราะว่ารถ มันเตี้ยครับ เวลาจมมันจะจมเร็วกว่ายางเก้าร้อยครับ เพราะว่าหน้าสัมผัสมัน น้อยน้อยกว่าเก้าร้อยครับ นี่เลย สายจวดของเราครับคันนี้ คันนี้เป็นสีโกเบโก้นะครับ จักเที่ยวแล้วจักเที่ยวแล้ว
หกหกเนี่ย
โบย
ไม่ได้เลยวันนี้
สายจวดครับคันนี้สายจวดครับ นี่เลย ทีมงานตอเพชรครับ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ มีงานถมที่ขุดสระติดต่อมาได้ครับ เบอร์โทรครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง เก้า สอง สอง ครับ อีกเบอร์ก็ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สอง เก้า แปด เสียก๊อฟครับ ของเราจะมี พี ซี หนึ่งสองศูนย์ ขีดหกครับ ไปแล้วครับ จัดเต็มกล่องครับ ไปแล้ว ไปแบบนิ่มๆครับ นิ่มๆครับ แบตมือถือก็เหลือน้อยครับ จะหมดแล้ว พอดีเลยอีกคันกำลังมาครับ จะเฝ้าเบิดเด้อแบตก็ได้ ทำยูเทิร์นครับทำยูเทิร์น ยูเทิร์นยูเทิร์น ยูเทิร์นรับดิน ข้างในเอาออกมาหมดแล้วไม่มีที่ยูเทิร์นครับ บุ้งกีว่าแม่นคนป่วยครับ งอกแงกงอกแงกอยู่ <laughs> เจ้าของยังไม่มีเวลาไปซ่อมครับ มาอีกแล้วครับ สีเขียว นี่ ดินแบบนี้อันตรายครับ จอดไม่ได้จอดเป็นเด้า เจอดินแบบนี้ เสียว รู้สึกว่าคันนี้กระบะดำจะยาวแล้วก็ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ โอ้โห ไม่ปล่อยให้มีช่องว่างเลยครับ เต็มเต็มไปเลย โดมิเนเตอร์หนึ่งเจ็ดห้าครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า Hino ครับ ดัมสามมิตร คันนี้รถห้างครับ ห้างแท้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ